เรื่องเล่าโดย อณัณฑา บอกลาเลิกขาดบุหรี่ ทดแทนได้ 100% แนะนำสิ่งนี้ให้คนสำคัญของคุณ คลิกลิงก์ใต้คลิป หรือคลิกไปที่ SiamKS.com กลิ่นไม่ติดเสื้อ ใช้ในห้องปิดได้ คนข้างกายไม่รำคาญ นงเยาว์เกิดมาในครอบครัวยากจน พ่อแม่ของเธอมีลูกเกินครึ่งโหล และนับตั้งแต่เธอจำความได้ เธอก็ได้รับรู้แล้วว่า พวกพี่ๆที่โตกันหน่อย ต่างก็ต้องพยายามหากินกันเอาเอง ไม่ด้วยทางใดก็ทางหนึ่ง ลำพังจะรอพ่อแม่หาข้าวปลามาประเคนให้ เหมือนครอบครัวอื่นๆนั้น ไม่เคยเกิดขึ้นในครอบครัวนี้ ดังนั้นคนที่โตกว่าจึงมีหน้าที่ออกหาผักหาปลา เพื่อนำมันมาเป็นอาหารให้กับพวกน้องๆ ส่วนพ่อแม่นั้นก็มีหน้าที่ทำงานไป เงินที่ได้มาก็เอามาใช้จ่ายที่จำเป็น รวมไปถึงค่าเล่าเรียนของทุกคน เท่าที่พอจะจ่ายได้ ดังนั้นพวกพี่ชายของนงเยาว์3คน เมื่อถึงเวลาก็ต้องไปขออยู่กับหลวงตาที่วัด เพื่อจะได้มีที่อยู่ที่กิน ในระหว่างการเรียนหนังสือ เพราะแน่นอนว่า หากใครต้องการเรียนหนังสือเกินกว่าชั้นป.3 คนนั้นต้องดิ้นรนหาทางเรียนเอง และการเป็นเด็กวัดก็ทำให้ได้รับความเมตตาจากหลวงตา คอยช่วยเหลือส่งเสียให้เรียน ส่วนพวกพี่ๆผู้หญิงที่ไม่ได้เรียนต่อ จึงมีหน้าที่คอยดูแลบ้านและน้องๆต่อไป นงเยาว์มีความคิดไม่เหมือนพี่สาวทุกคน เธออยากเรียนหนังสือต่อ อยากหลุดพ้นจากความจน อยากเป็นคนฉลาด และเธอก็คิดไว้เสมอว่า เธอจะต้องเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และแน่นอนว่ามันจะต้องสูงกว่าพวกพี่ชายทุกคนของเธอด้วย ในบรรดาพี่ชายของนงเยาว์ มีคนเดียวเท่านั้นที่สามารถพาตัวเองเข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัย หลังจากได้รับความเมตตาจากหลวงตา ส่งเสียให้เขาจนจบชั้นม.ปลาย เขาก็ตั้งหน้าตั้งตาหางานทำ ส่งตัวเองเรียน โดยไม่เคยรบกวนเงินจากทางบ้านเลยแม้แต่สักบาทเดียว ด้วยทั้งนี้เขารู้ว่า ถึงอยากจะรบกวนสักแค่ไหน แต่ทางบ้านก็ไม่มีปัญญาส่งเสียเขา ด้วยความที่พี่ชายเป็นคนฝักใฝ่ในเรื่องการเรียน ดังนั้นเขาจึงเห็นค่าของการศึกษา และเมื่อวันหนึ่ง นงเยาว์เปรยกับพี่ชายว่า อยากจะเรียนจนจบมหาวิทยาลัยด้วย พี่ชายจึงสนับสนุนเต็มที่ โดยพี่ชายรับปากว่าจะเป็นคนส่งเสียให้นงเยาว์เรียนจนจบปริญญาตรี นงเยาว์ดีใจมาก และในที่สุดเมื่อกาลเวลาผ่านไป เธอก็สามารถสานฝันให้เป็นจริงจนได้ นงเยาว์เรียนจบปริญญาตรี โดยอาศัยน้ำพักน้ำแรงของพี่ชายมาตลอดระยะเวลาที่เรียนชั้นมัธยมถึงจบปริญญาตรี พวกพ่อแม่และพี่น้องคนอื่นๆ คอยพูดให้นงเยาว์ฟัง เพื่อให้เธอระลึกถึงบุญคุณของพี่ชายคนนี้ ให้จงจำเอาไว้ให้ขึ้นใจ ว่าเขาเปรียบเสมือนคนที่ให้ชีวิตกับนงเยาว์ไม่ต่างไปจากพ่อหรือแม่ เพราะถ้าหากไม่ได้พี่ชาย ส่งเสียเธอจนเรียนจบ ป่านนี้เธอก็คงเป็นได้แค่เด็กสาวชาวนาจนๆคนหนึ่ง เหมือนพวกพี่สาวของเธอเท่านั้น ในตอนแรกนงเยาว์ก็รู้สึกสำนึกในบุญคุณอันล้นพ้นของพี่ชาย และปรารภกับตัวเองเอาไว้เสมอว่า เธอไม่มีวันเนรคุณพี่ชายของเธอเป็นอันขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม แต่เมื่อเวลาเปลี่ยน ใจคนก็เปลี่ยนได้เฉกเช่นกาลเวลา ด้วยความที่เป็นคนมีนิสัยทะเยอทะยานมาตั้งแต่เด็ก เมื่อเรียนจบแล้ว นงเยาว์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอพยายามสลัดคราบเด็กบ้านนาจนๆออก ปรับเปลี่ยนวิธีการพูดการจา การเดิน กิริยาอาการต่างๆ เธอทำตัวเหมือนคุณนาย งานหนักเธอจะไม่ยอมแตะ บางทีแค่เรื่องกวาดบ้านถูบ้าน นงเยาว์ก็จะชักสีหน้า ไม่พอใจขึ้นมาทันที ในสมองของเธอคิดแต่เพียงว่า เธอเรียนจบสูง งานพวกนี้ไม่เหมาะกับเธอ ต้องเป็นงานนั่งโต๊ะสบายๆ ตากแอร์เย็นๆเท่านั้น งานไร่งานนาไม่ต้องพูดถึง นงเยาว์ไม่เอา เธอบ่นว่าจะทำให้ผิวเสีย และมือเธออ่อนนุ่มเกินกว่าจะจับจอบจับเสียม สุดท้ายเมื่ออยู่บ้านก็ไม่ได้แบ่งเบาภาระอะไร พี่ชายยังช่วยฝากงานให้ เป็นเสมียนในอำเภออยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งไม่ไกลจากบ้านเกิดมากนัก และที่นี่นี่เองเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตนงเยาว์ไปตลอดกาล ที่นี่นงเยาว์ได้พบกับคุณปลัด เขาเป็นหนุ่มรูปงาม หน้าตาหล่อเหลาคมเข้ม เป็นปลัดหนุ่มที่เนื้อหอมที่สุดในตอนนั้น สาวๆนี่ตอมกันให้หึง แต่เหมือนว่าเขาทั้งสองจะเคยเป็นคู่กันมาก่อน เมื่อปลัดหนุ่มได้รู้จักกับนงเยาว์ ซึ่งมาทำงานในตำแหน่งลูกน้อง ด้วยความที่นงเยาว์เป็นสาวสวยคมเข้มเหมือนสาวแขก เป็นที่สะดุดตาสะดุดใจของท่านปลัดหนุ่ม ดังนั้นไม่นาน ดอกรักในหัวใจของหนุ่มสาวทั้งสองก็เบ่งบาน ในสมัยนั้นตำแหน่งปลัด นับว่าเป็นตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ ในสายตาชาวบ้านคนสามัญชนตาสีตาสา ดังนั้นการได้เป็นคุณนายปลัด จึงสร้างความภาคภูมิใจให้กับนงเยาว์อย่างท่วมท้น จากที่เคยเป็นคนหัวสูงอยู่แล้ว พอหลังจากได้แต่งงานกับปลัด นงเยาว์ก็วางท่าอย่างคุณนายเต็มตัว ความเย่อหยิ่งจองหองก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ในที่สุดก็แยกไม่ออกว่า นั่นคือนิสัยหรือสันดานเดิม นงเยาว์แต่งงานกับท่านปลัด โดยไม่มีการเชิญญาติทางฝั่งตัวเองแม้แต่คนเดียวมาร่วมงาน เธออ้างว่าทุกคนไม่สะดวก ทั้งนี้เพราะเธออายสภาพของคนในครอบครัวของเธอ เมื่อเทียบกับญาติทางฝ่ายปลัดหนุ่ม กว่าที่ทุกคนในครอบครัวของนงเยาว์จะรู้ว่าเธอได้แต่งงานไปแล้ว ก็ตอนที่เธอคลอดลูกคนแรก และพาลูกมาเยี่ยมบ้าน ในตอนที่ลูกอายุครบ1 ขวบ ซึ่งตอนนั้นบ้านช่องของเธอเริ่มดีขึ้นแล้ว จากน้ำพักน้ำแรงของพี่ชายคนโต เขาขยันทำงานเก็บเงิน นำเงินมาปลูกบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่ ได้อยู่สบายขึ้น พอนงเยาว์รู้ว่า พ่อแม่มีบ้านสวยอยู่ เธอจึงตัดสินใจชวนสามีกลับมาเยี่ยมบ้าน ทุกคนในครอบครัวไม่ได้โกรธที่เธอแต่งงานโดยไม่บอกไม่กล่าว แถมเงินสินสอดทองมั่นก็ไม่เคยได้เอ่ยถึง ทุกคนรู้สึกแค่เสียใจเท่านั้น ที่งานแต่งลูกสาวออกใหญ่โต แต่กลับไม่บอกไม่กล่าว คนอื่นไม่โกรธ แต่คนที่โกรธและไม่ยอมมองหน้านงเยาว์เลย ก็คือพี่ชายคนโต คนที่ส่งเสียให้เธอได้เรียนจนจบ นงเยาว์รับรู้ว่าพี่ชายโกรธ แต่เธอกลับทำท่าไม่แยแส ไม่สนใจ เพราะถึงอย่างไร สำหรับเธอแล้ว ถึงแม้พี่ชายจะจบปริญญาตรี แต่เขาก็ทำงานเป็นแค่ลูกจ้างกินเงินเดือนแค่นิดเดียว ไม่ได้สง่างามเหมือนสามีเธอ แถมการมาในครั้งนี้ เธอมาด้วยรถยนต์ส่วนตัว ซึ่งแม้แต่พี่ชายของเธอ ก็ยังไม่มีรถขับ ในเมื่อชีวิตเธอมีทุกอย่างสมบูรณ์พูนสุขขนาดนี้ จะไปสนใจอะไรกับความรู้สึกของใคร แต่แล้วในที่สุดก็เป็นเรื่องจนได้ หลังจากที่พี่ชายเอ่ยปากว่านงเยาว์แรงๆ เป็นเหตุให้ทั้งคู่เกิดทะเลาะกันอย่างรุนแรง นงเยาว์ด่ากราดแบบไม่ไว้หน้า และออกปากตัดพี่ตัดน้องกับพี่ชายทันที ในขณะเดียวกัน พี่ชายก็แช่งชักหักกระดูก ทำนองว่า คนไม่รู้จักบุญคุณคน ไม่มีวันเจริญ ไม่มีวันได้ดี นงเยาว์ได้ยินก็หัวเราะใส่ พร้อมถากถางว่า ตอนนี้เธอเป็นถึงคุณนายปลัด จะไม่เจริญได้อย่างไรกัน นับตั้งแต่วันนั้นมา สองพี่น้องก็ตัดขาดกันจริงๆ ไม่เคยได้พูดคุย หรือมองหน้ากันอีกเลย เวลาผ่านไปจนนงเยาว์คลอดลูกคนที่สอง ในขณะที่ลูกคนโตอายุแค่3 ขวบ เธอก็จับได้ว่า ผัวปลัดแอบไปมีเมียน้อย เป็นเด็กสาวที่สวยและสดกว่าเธอมากนัก มีเรื่องกันถึงขนาดตบตีกันในอำเภอ นอกจากนั้นทางผู้ใหญ่ยังตรวจสอบและพบว่า ปลัดรับสินบนและยักยอกทรัพย์สินของทางราชการ สุดท้ายก็โดนปลดแบบฟ้าผ่า มาถึงจุดตกต่ำของชีวิต จากที่เคยได้แต่นั่งนั่งนอนนอนสบายสบายเลี้ยงลูกอยู่กับบ้าน นงเยาว์จำต้องหันมาจับงานขายข้าวแกง เป็นแม่ค้าหน้าเป็นมันฟันเป็นยาง ไม่หลงเหลือคราบคุณนายปลัดอีกต่อไป นงเยาว์เองปล่อยตัวให้อ้วนดำ เพราะวันๆยุ่งอยู่แต่กับเรื่องการทำมาหากินและเลี้ยงลูก ส่วนอดีตปลัดกลับไม่สนใจช่วยเหลือ วันๆแต่งตัวหล่อแล้วออกจากบ้าน สุดท้ายนงเยาว์ก็จับได้อีกหน ว่าผัวไปติดเด็ก เจ้าชู้ไม่เลิก ไม่สนใจลูกเมีย เจอหน้ากันก็ทะเลาะกัน จนบางครั้งถึงกับลงไม้ลงมือ ในที่สุดนงเยาว์ก็โดนอดีตผัวปลัดทิ้งแบบไม่ใยดี โดนไล่ออกจากบ้าน ต้องโซซัดโซเซ หอบลูกสองคนกลับไปหาพ่อแม่ ครอบครัวเองก็เห็นใจ ยอมรับเธอและหลานๆเข้ามาอยู่ด้วย เธอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับงานตรากตรำเกือบทุกชนิด ใบปริญญาที่ได้มาไม่ได้ช่วยอะไรเธอได้เลย จะไปสมัครงานที่ไหนก็ไม่มีใครเอา ด้วยอายุที่มาก และไม่มีประสบการณ์ในการทำงาน แถมยังรูปร่างหน้าตาที่หาความสวยงามแทบไม่เจอด้วยแล้ว สิ่งที่เธอพอจะยึดเหนี่ยวหาเลี้ยงชีพได้ ก็คืองานแม่ค้าขายข้าวแกง ซึ่งพักหลังๆมาก็ทำไม่ค่อยจะไหว ด้วยโรคร้ายที่รุมเร้า จากน้ำหนักที่เกินอย่างมาก และเมื่อเธอหันไปมองพี่ชาย ซึ่งขณะนี้เขากลายเป็นเศรษฐี จับธุรกิจส่วนตัว จนมีเงินล้าน พี่ชายให้ความช่วยเหลือน้องๆทุกคน สร้างฐานะให้กับทุกคนยกเว้นนงเยาว์ สรุปแล้ว ในบรรดาลูกทั้ง8คน ในบั้นปลายของชีวิต ทุกคนได้อยู่กันอย่างสุขสบายทั่วหน้า ถึงแม้ว่าบางคนจะจบแค่ป.6 เท่านั้น ส่วนคนที่ลำบากและเหนื่อยที่สุดก็คือนงเยาว์ ผู้ที่มีใบปริญญาแขวนอยู่ข้างฝาบ้านเธอนั่นเอง